สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมีสาระนิดนึงนะคะ ปกติก็มีสาระนะ ไม่ใช่ไม่เป็นคนไม่มีสาระ แต่วันนี้จะมีสาระเราก็จะนำเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเรื่องน้ำหอมมาแบ่งปันค่ะ สำหรับสาวๆที่ชื่นชอบน้ำหอมนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยพี่ต้องขอออกตัวก่อนว่าพี่ไม่ใช่กูรูที่แบบว่าเฮ้ยรู้ทุกเรื่อง หรือว่าแบบโอ้ฉันเป็นอับดุลอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ แต่พี่เนี่ยจะเอาประสบการณ์ แล้วก็จะเอาความรู้เล็กๆน้อยๆของพี่ที่มีนะคะ มาแบ่งปันให้กับสาวๆที่ เวลาไปเลือกซื้อน้ำหอมเนี่ยแล้วอยู่แบบเฮ้ย you have no idea ว่าทำไมน้ำหอมแบบ เหมือนกันเลยยี่ห้อเดียวกันเลยกลิ่นกลิ่นคล้ายๆกันเลย แต่ทำไมขวดนี้ราคาถูกกว่า แต่ทำไมขวดนี้ราคาแพงกว่า ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นนะคะ ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องมาทำความรู้จักกับประเภทของน้ำหอมกันก่อนว่ามันมีกี่ประเภท จริงๆมันมีเยอะนะคะ แต่ว่าวันนี้พี่จะมาพูดถึงเพราะว่าถ้าพูดเยอะนี่ก็อาจจะเป็นชั่วโมง <laughs> เอ่อโอเคค่ะ ประเภทแรกนะคะ ที่เราจะพูดถึงกันวันนี้ก็คือเอ่อ Eau Fraîche Eau Fraîche เนี่ยส่วนผสมของน้ำหอม หัวน้ำหอมของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์นะคะ น้ำหอมประเภทนี้ จะเหมาะสำหรับคนที่ชอบกลิ่นแบบเฮ้ยเบาๆ สบายๆกลิ่นจะแบบว่าเอ้ยฉัน อืมฉันเป็นผู้หญิงที่แบบ คุณต้องเดินเข้ามาใกล้ๆฉันนะ เพื่อที่คุณจะได้กลิ่นน้ำหอมจากฉันนะคือถ้าคุณอยู่ไกลๆอย่างเงี้ยคุณคุณจะไม่ได้อะแต่ถ้าคุณมาใกล้ๆอะคุณจะได้น้ำหอมจากฉันเป็นน้ำหอมที่แบบว่าเหมือนก็จะมีความดึงดูดอยู่นะ ดึงดูดแบบเอ้ยน่ารักน่ารักเบาๆอะไรประมาณนี้ ส่วนตัวนี้เท่าที่พี่ศึกษามานะคะ เราก็รู้สึกจะอยู่ในในคอลเลกชันของ Chance Chanel Chance นะคะ ตัวนี้จะมีตัวสีเขียว ซึ่งพี่มีตัวอย่างด้วย ตัวนี้จะเป็นตัวโปรดของลูกสาวนะคะ นาง request มามาว่านางอยากได้ตัวนี้ คือ ถ้าแม่ฉีดอะ ไม่เกินสองนาทีอะ กลิ่นไปหมดเลย แล้วเดี๋ยวพี่จะมาบอกว่าเพราะอะไรนะคะ ว่าทำไมน้ำหอมมันถึงได้แบบเฮ้ย อยู่กับเรากลิ่นจะไม่ทน แต่อยู่กับลูกสาวเราทำไมกลิ่นมันทน เออใช่ไหมตัวนี้นางนางจะชอบมากตัวต่อไปจะเป็น Eau de Toilette จริงๆเขาต้องเรียกว่า Toilette ภาษาฝรั่งเศส ก่อนอื่นเลยภาษาฝรั่งเศสคำว่า toilette เนี่ยไม่ใช่ toilet คือห้องน้ำนะคะ toilette ของเขาก็คือเหมือนเป็นการเหมือนเป็นเขาเรียกอะไรนะเหมือน การตกแต่งร่างกายหลังจากการอาบน้ำอ่ะเขาจะประมาณนี้แต่ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นตัวนั้นนะคือจริงๆมันมันเป็นความหมายกว้างอะค่ะแต่ว่าสิ่งที่เขาจะ present ออกมาก็คืออยากให้เขาเรียกอะไรนะเหมือนเราอาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ยเรามีความรู้สึกแบบเฮ้ยหอมนิดๆมีความแบบสดชื่นหน่อยๆมีความแบบ น่าค้นหาน่าตื่นเต้นอะไรประมาณนั้นนะคะตัวนี้จะรู้สึกว่าจะเจอได้กับทุกทุกเคาน์เตอร์แบรนด์ค่ะทุกแบรนด์เลยอะจะมีตัว Eau de Toilette ตัวนี้นะคะ ตัวพวกนี้นะคะ ความเข้มข้นของเขาถ้าเป็นพวก Eau de Toilette เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เวลาฉีดเนี่ยก็อย่างที่บอกก็ประมาณบางคนก็จะ สองถึงสาม ชั่วโมง บางคนก็จะครึ่งชั่วโมง บางคนก็จะจะจะ ยี่สิบ นาที ก็แล้วแต่เพราะพวกนี้ความความเข้มข้นของน้ำหอมเขาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ตัวต่อไปค่ะที่เราจะพูดถึงก็คือตัว Eau de Parfum Parfum นั่นคือภาษาฝรั่งเศสเขาเรียกกันเรียกไม่ถูกไม่ว่ากันเนาะ ก็จะเป็น น้ำหอมที่มีส่วนผสมของหัวน้ำหอมประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่แบรนด์ต่างๆจะใช้แค่ สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์เพราะอย่างที่บอกว่าต้นทุนมันก็ค่อนข้างสูงนะคะกับการที่จะเลือกซื้อหัวน้ำหอม แล้วก็มันก็เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมด้วย เพราะว่าน้ำหอมบางตัวเนี่ย ส่วนผสมของเขาเนี่ยเราเราเรา เขาเรียกอะไรมันมันก็อาจจะมีการทำลายธรรมชาติบ้างอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นข้อมูลตรงนี้พี่ไม่สามารถเปิดเผยได้ เพราะมันเป็นความลับของบริษัทน้ำหอมเขาอะนะคะ ตัวที่จะแนะนำก็คืออตัวนี้เป็น Chanel Number ไฟว์นะคะ ตัวนี้ตัวโปรดเลยชอบมาก แล้วก็เป็นกลิ่นที่ผัวเกลียดมาก <laughs> เครียดอยู่ ที่นางไม่ชอบเพราะว่ากลิ่นเขาค่อนข้างที่จะแรงนะกลิ่นเขาค่อนข้างที่จะฉุน เวลาที่ฉีดแล้วนางเข้าใกล้นางบอกว่านางเหม็น แต่มันเป็นกลิ่นที่เราฉีดแล้วมันอยู่กับเราทั้งวันน่ะ เราชอบ ตัวนี้นะคะส่วนผสมของเขาอย่างที่บอกก็คือ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่เขาจะใช้แค่ สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์นะ แล้วมันความเข้มข้นมันค่อนข้างเยอะกับการที่เป็นหัวน้ำหอม แล้วก็ มันจะติดทนนาน ตัวนี้คือแบบเฮ้ยชอบมากเลยอะ number five แต่ผัวเกลียดมาก เออช่างมันเถอะเนาะ แล้วก็ตัวต่อไปค่ะจะเป็น Parfum นั่นคือภาษาฝรั่งเศส Parfum โอเค พวกนี้จะเป็นน้ำหอมที่ความเข้มข้นจะมีเยอะขึ้นมาอีกนะคะ ความเข้มข้นของน้ำหอมเขามี ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะยูเออ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเวลาฉีดนะคะ จี๊ดเดียว อืม ตาย ตัวที่โปรดมาก ๆ เลยก็จะเป็นตัว Burberry Black ซึ่ง ตัวนี้เขาน่าจะเอาออกจากจากจาก market ของเขาไปแล้วป่ะมันตัวนี้ซื้อมาหลายปีมากเลยนะ คือไม่กล้าใช้อะเพราะว่ากลัวมันหมด เพราะเขาไม่ไม่น่าจะผลิตแล้วอะเออแล้วเป็นตัวที่โปรดมากคือใช้แบบจำได้นะ ไปงานวันเกิดตัวเองที่โรงแรมทิวรีที่เดนมาร์กนะคะ ก็คือฉีดน้ำหอมตัวนี้ไปฉีดเดียวอยู่จริงๆ ฉีดเดียวจริงๆ ไม่ได้โกหก เพราะมันค่อนข้างที่จะเข้มข้น แล้วเราเดินไปห้องน้ำ มีผู้หญิงแบบสองสามคนเลยนะ ที่เดินเข้ามาถามเราว่า เฮ้ย you you ใช้น้ำหอมอะไรทำไมมันหอมเซ็กซี่ยั่วยวนขนาดนี้เราแบบ มันก็เลยกลายเป็น ขวดโปรดของเราที่เรารักมาก แล้วเราแบบเราไม่กล้าใช้ <laughs> เพราะเรากลัวมันหมด แล้วมันก็เป็นน้ำหอมแท้ซึ่งหาซื้อได้ยากมากเออก็เลยกลายเป็นขวดที่แบบว่าจะใช้เฉพาะในโอกาสที่แบบสำคัญเท่านั้น อย่างเช่นวันเกิดหรือวันที่แบบว่า อ่อยผัว ประมาณนั้น <laughs> ก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ ก็หวังว่าจะได้ความรู้กันไปบ้างนะคะ ไม่มากก็น้อย แล้วก็หวังว่าเทปนี้จะ ช่วยให้สาวๆหลายๆคนมีไอเดียในการเลือกซื้อน้ำหอมนะคะ ก็อย่างที่พี่บอกค่ะว่าราคาของน้ำหอมเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่ที่ความเข้มข้นของหัวน้ำหอมนะคะ ตอนนี้เราก็รู้จักประเภทกันประเภทต่างๆแล้วนะคะ ว่าทำไมตัวนี้ราคาเท่านี้ ตัวนี้ราคาเท่านี้ทำไมตัวนี้ราคาอีกอันหนึ่งน้ำหอม รุ่นเดียวกัน แต่จะมี อยู่ประมาณ สามถึงสี่ แบบ นั่นก็คือจะมี Eau de Toilette นะคะ จะมี Eau de Parfum แล้วก็จะมีตัว Parfum แล้วก็จะมี Le Parfum หรือบางทีมี Absolute Parfum ด้วย มี Intense ด้วยนะเออ นั่นแหละค่ะ ราคาเขาก็จะต่างกันไปนะคะ เพราะว่าความเข้มข้นเขาก็จะไม่เหมือนกัน แล้วก็หวังว่าเทปนี้จะมีสาระบ้างนะคะ แล้วก็อาจจะช่วยให้สาวๆหลายๆคนมีไอเดียในการที่จะไปเลือกซื้อน้ำหอมได้บ้างนะคะ แล้วก็ค่ะเทปหน้าพี่จะมาพูดถึงการเลือกซื้อน้ำหอมอย่างไร ให้มันเหมาะกับผิวของเรา แล้วก็บุคลิกภาพของเรา แล้วฉีดน้ำหอมอย่างไร ให้มันอยู่ติดกับตัวของเราได้นานที่สุด แล้ว เพราะอะไรน้ำหอมที่เราฉีดกับน้ำหอมที่เพื่อนเราฉีดถึงแม้ว่าจะเป็นยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกันแบบเดียวกันแต่ทำไมเพื่อนหอมกว่าเราไม่หอมหรือว่าเราหอมกว่าเพื่อนไม่หอมนะคะมันก็จะมีเคล็ดลับของมันอยู่ตรงนี้ค่ะค่ะสำหรับเทปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนเนาะพูดมากพี่เริ่มเจ็บคอละ <laughs> ถ้าชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ให้พี่ด้วยนะคะอย่าลืมกด subscribe ด้วยค่ะไม่ได้อยากดังนะแต่ว่าถ้ามันมีคนเข้ามา subscribe มันก็มันก็รู้สึกแบบเฮ้ยมีคนมีคนชอบอะนะเป็นกำลังใจให้กันดีกว่าค่ะนะคะสำหรับเทปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ